คือโรงเรียนถิ่นฐานบ้านสากอ ความรู้พอสั่งสอนให้เชื่อมั่น จากลูกศิษย์หลายรุ่นส่งถึงกัน ร่วมฝ่าฟันสรรสร้างบ้านของเรา โรงเรียนบ้านสากอตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง โดยมีนางสาวดวงใจแดงน้อย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางรอฮานีเบอราเฮง รองผู้อำนวยการโรงเรียน เหตุเพราะสถานการณ์การระบาดและการเว้นระยะห่างทางสังคมนี้เอง โรงเรียนจึงใช้นวัตกรรมการเรียนรู้แบบใช้บ้านเป็นฐาน Home Based Learning by Sakor School เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่จะพัฒนาเป็นภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนและชุมชนบ้านสากอ โดยกำหนดแนวทางการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพในสี่มิติดังนี้ มิติที่หนึ่ง ผู้ปกครองและครู ครูสร้างคู่มือหรือคำชี้แจงให้กับผู้ปกครอง ซึ่งประกอบด้วย คำชี้แจง แผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียว มิติที่สอง ครูและนักเรียน จัดการเรียนการสอนออนไลน์ On Demand ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ มิติที่สาม ผู้ปกครองและนักเรียน เปรียบผู้ปกครองเสมือนครู ดูแลบุตรหลานให้เรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ตามคู่มือ มิติที่สี่ ผู้บริหาร ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และชุมชน ส่งเสริมสนับสนุน อำนวยความสะดวก แก้ปัญหาร่วมกับผู้นำชุมชน ประโยชน์ของการจัดกิจกรรมโดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้แบบใช้บ้านเป็นฐาน Home Based Learning by Sakor School มีดังนี้ ผู้ปกครอง มีคู่มือสำหรับผู้ปกครองที่ช่วยให้ผู้ปกครองเข้าใจถึงลำดับขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผู้ปกครองทราบถึงจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
Lana
ผู้ปกครองและนักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความรักความผูกพันภายในครอบครัว เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ปกครองและครู
At'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin.
ชุมชน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ไปดูเลย
ช่วยให้โรงเรียนและชุมชนเกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน
โดยการให้หญ้านั้นเราจะให้ วันละสามครั้ง
ทั้งนี้ทั้งสองฝ่าย
ตอนเช้า
จะต้องปฏิบัติตามบทบาทของตน
ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น
ด้วยวิธีการที่เหมาะสม
ส่วนการให้น้ำนั้นเราจะให้เฉพาะตอนเที่ยงแล้วก็กับตอนเย็น
จึงจะสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นได้
เราไม่จำเป็นต้องให้
ครู ครูได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาตนเองผ่านอุปกรณ์ที่ทันสมัย ให้ทันกับยุคสมัยดิจิทัล เพิ่มศักยภาพครูให้เป็นครูมืออาชีพ และสามารถพัฒนาสมรรถนะของครูผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลดความเสี่ยงและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการติดตามการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ จัดการเรียนการสอนได้ทุกที่ทุกเวลาตามความต้องการและความพร้อมของนักเรียน เพียงแค่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เช่น โทรศัพท์มือถือ
วัตถุดิบที่ใช้นะคะ
โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์เป็นต้น
น้ำตาลทราย ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ยี่สิบห้า
นักเรียน
บาท เกลือ สองช้อนชาห้าบาท
นักเรียนปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
ผงวุ้นยี่สิบห้ากรัมยี่สิบบาท กะทิสดสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ยี่สิบบาท
นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานได้
ถ้วยพลาสติกใส่วุ้น สามสิบบาท ต้นทุนในการทำวุ้นอัญชันกะทิสดรวมแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อย
นักเรียนเข้าถึงคุ้นเคย และเพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยี โรงเรียน โรงเรียนมีการคิดค้นพัฒนาการเรียนรู้สิ่งใหม่
ใช้นั่นก็คือ
มีการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางเทคโนโลยี
ไข่ ก็น้ำตาล
ปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ก็ แป้งข้าวโพด เกลือ
สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูผู้สอน
กลิ่นวานิลา นมข้นหวาน นมเทียม
นักเรียนและผู้ปกครอง
ไข่แล้วก็
สามารถนำมาใช้ได้จริงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สองฟอง
สองพันสิบเก้า
การใช้พื้นที่บ้านเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ คือทำให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่กับลูกๆมากขึ้น แล้วก็ได้มีเวลาจัดกิจกรรม ได้มีเวลาทำอะไรร่วมกันมากขึ้น ได้เห็นพัฒนาการของลูกๆในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารการพูดคุยระหว่างกันภายในครอบครัวได้มีเวลากันมากขึ้น และก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆในการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกปลื้ม แล้วก็มีความสุขกับคลิปต่างๆ ที่เด็กๆทำขึ้นมา แล้วก็ส่งคุณครู ซึ่งซึ่งมีความแตกต่างจากการเรียนในยุคก่อนๆมากค่ะ ขอบคุณค่ะ